สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ๊เล็กจะมาทำอาหารง่ายๆบ้านๆ อร่อยแสนอร่อยค่ะ นั่นคือเมนูน้ำพริกกะปิที่ทุกคนคุ้นเคยกันนั่นเองค่ะ แต่น้ำพริกกะปิของเจ๊เล็กจะมีความพิเศษนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือเพิ่มใส่มะอึกรสชาติจะแปลกใหม่อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูน้ำพริกกะปิของเจ๊เล็กจะมีวัตถุดิบดังนี้นะคะ เริ่มด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ กุ้งแห้งตัวโตๆ กระเทียมไทย มะนาว มะเขือพวง เพิ่มความพิเศษเมนูนี้คือ มะอึกค่ะ กะปิค่ะ น้ำปลา และสุดท้ายน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เรามาเริ่มทำน้ำพริกกะปิกันเลยค่ะ เราเตรียมมะนาวมาผ่าแล้วมาคั้นน้ำกันเลยนะคะ เคล็ดลับของเจ๊เล็กเวลาตำน้ำพริกกะปินะคะ จะต้องคั้นน้ำมะนาวไว้ก่อน เพื่อเวลาเราตำน้ำพริกเสร็จแล้วพริกเราจะไม่ดำนะคะ เรานำกุ้งแห้งไปล้างให้สะอาดแล้วมาโขลกกันเลยค่ะ นำพริกขี้หนูสวนไปล้างให้สะอาดแล้วมาใส่ในครกเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเจ๊เล็กต้องใส่กระเทียมไทยตอนนี้เลยนะคะ แต่เจ๊เล็กลืมค่ะ เราตำส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อด้วยกะปิหอมๆของเราเลยค่ะ แล้วใส่น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็เอากะปิใส่ใบตองไปย่างไฟบนกระทะก็จะหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลา เพื่อนๆอยากกินรสไหนก็จัดไปเลยนะคะ ใครลืมกระเทียมก็มาตำแยกแบบเจ๊เล็กนะคะ <laughs> แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยมะเขือพวงกับมะอึกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิของเจ๊เล็กน่ากินน่ากินค่ะ จากเคล็ดลับของเจ๊เล็ก น้ำพริกกะปิของเจ๊เล็กจะไม่ดำแดงสวยเลยค่ะ กินคู่กับผักสดที่เราชอบ และไข่ชะอมจะอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่เจ๊เล็กชอบ เจ๊เล็กทำทุกวันเลยค่ะ อร่อยมากๆ เจ๊เล็ก confirm ค่ะ อย่าลืมมาซื้อของที่ร้านเจ๊เล็กนะคะ ตลาดศาลาน้ำเย็นมีเครื่องปรุงของใช้ให้เลือกมากมาย เปิดห้าทุ่มถึงเที่ยงวันเปิดทุกวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ช่องเจ๊เล็กด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้านะคะ